สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ที่ ครูจะสอนนะครับ เรื่อง อุปกรณ์ในการ วัดประจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของแรงไฟฟ้านะครับ อันดับแรกนะครับ ครูจะให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่า กรณีที่นักเรียนมีช้อนนะครับ ช้อนพลาสติกนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นช้อนพลาสติก เพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ย เอาช้อนที่เป็น โลหะนะครับ พอถูปุ๊บถามว่าเกิดประจุไหม มันเกิดนะครับ แต่ว่า พอนักเรียนเอามือไปจับปุ๊บประจุที่มันเกิดขึ้นมันก็จะไหลเข้าสู่สายดินนะครับ มือก็คือสายดิน ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาโลหะถูกับผ้า มันก็ไม่เกิดประจุขึ้นมานะครับ เพราะว่าประจุมันไหลออกหมดเลยนะครับ ดังนั้นคือต้องใช้ช้อนพลาสติกนะครับ ดังรูปนะครับ ปรากฏว่าพอช้อนเราถูกับ เช่นผ้านะครับ ผ้าขนสัตว์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ช้อนมีประจุขึ้นมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าประจุอะไรนะครับ บวกหรือลบ พอมาใกล้กับน้ำนะครับ น้ำมันก็จะเนื่องจากน้ำเป็นกลางนะครับ มันก็จะ เข้าหา วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ทำให้ดึงดูดสายน้ำโค้งเข้าหาช้อนนะครับ ต่อไปนะครับ ครูจะมาสอนเรื่อง อุปกรณ์ในการตรวจประจุไฟฟ้านะครับ คือเราสามารถตรวจว่าวัตถุใดมีประจุหรือไม่มีได้นะครับ จาก อุปกรณ์ 2 ชนิดนะครับ อุปกรณ์ที่เรียกว่าอิเล็กโทรสโคปนะครับอิเล็กโทรสโคป อิเล็กโทรสโคปนะครับ อิเล็กโทรก็คืออิเล็กตรอน scope คำว่า scope แปลว่าอุปกรณ์นะครับ แบบอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจหาไฟฟ้าสถิตหาอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กโทรสโคปมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ แบบลูกพิษ 1 แบบลูกพิษนะครับ คือเป็นอิเล็กโทรสโคปนะครับที่ทำจากเม็ดโฟมนะ ฉาบเข้าไว้ด้วยอลูมิเนียมนะครับ ก็คือ พอเรามีวัตถุนะครับที่เราสงสัยนะครับ คือวัตถุที่ครูชี้นี้นะครับ สมมติว่านักเรียนมีวัตถุชนิดหนึ่งคือวัตถุนี้ เราไม่รู้ว่ามีประจุหรือเปล่านะครับ เราก็มาทดสอบกับอิเล็กโทรสโคปชนิดลูกพิษนะครับ ถ้ามันเบนเข้าหานะครับ มันจะเบนเข้าหาอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ไม่ว่าตัวที่เราสงสัยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ มันก็จะเบนเข้าหาตลอดนะครับ ถ้ามันเบนเข้าหาแปลว่ามันมี คือเช็คว่ามีกับไม่มีเท่านั้นนะครับ แต่เราจะไม่รู้ว่าประจุที่เราสงสัยเนี่ยมันคืออะไร เราจะไม่รู้นะครับ อันดับแรกคือเป็นเม็ดโฟมนะครับ ห้อยธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาวัตถุมาใกล้นะครับ ไม่ใช่มาแตะนะ มาใกล้ ถ้ามันเบนเข้าก็คือแปลว่ามีประจุนะครับ ถ้าไม่เบนก็คือไม่มีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ แบบที่2 แบบที่2ก็คืออิเล็กโทรสโคปแบบจานโลหะนะครับ ก็คือมีลักษณะดังรูปนะครับ เมื่อเราเอาวัตถุต้องสงสัยนะครับ มาไว้ข้างบนนี้ มันก็จะทำให้แผ่นโลหะนั้นกางออกนะครับ สมมติว่านักเรียนมีแท่งอยู่ตรงนี้ ที่ครูวาดนี้นะครับ มีประจุชนิดหนึ่ง สมมุติว่าเป็นบวกก็ได้นะครับ อันนี้คือจานนะครับ อันนี้เรียกว่าจานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าก้านนะครับ แล้วก็อันนี้เรียกว่าแผ่น แผ่นนี้ก็อาจจะเป็นแผ่นอลูมิเนียม แผ่นทองคำนะครับ ที่มันเป็น2แผ่นนะครับ คือถ้านักเรียนเอาประจุมาวางปุ๊บ ก็จะทำให้2แผ่นนี้กางออก แสดงว่ามันมีประจุ แล้วก็จุดข้อดีของอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะนี้ มันสามารถบอกได้ด้วยนะครับ ว่าประจุชนิดนี้มันคืออะไรด้วยนะครับ บวกหรือลบนะครับ ซึ่งครูจะสอนในลำดับต่อไปนะครับ เรามาทบทวนจากสไลด์นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาหวีที่มีประจุลบมานะครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาใกล้ คือหลักการนี้ก็คือหลักการการเหนี่ยวนำนะครับ ก็คือมาใกล้ปุ๊บ สิ่งที่ตรงข้ามจะขึ้นมาที่จานนะครับ ข้างบนนี้ แล้วก็ก้านก็นะครับ จริงๆก็มีนะ แต่ว่าแผ่นเนี่ยมันจะผลักสิ่งที่ตรงข้ามคือบวกขึ้นมาแล้ว ลบก็ต้องอยู่ข้างล่าง พอลบเจอกับลบก็ผลักกันนะครับ ดังนั้นแผ่นมันเลยกางนะครับ เอ้ย แผ่นมันเลยกางนะครับ เพราะว่าประจุเหมือนกันมันเลยผลักกัน แปลว่าข้างบนมีนะครับ เรามาดูไดอะแกรมนะครับ การวาดภาพเพื่อเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือเขียนเป็นรูปง่ายๆนะครับ มองด้านข้างนะครับ อันนี้คือจานที่ครูชี้นี่นะครับ อันนี้คือจาน อันนี้ก้านนะครับ แล้วก็อันนี้แผ่นนะครับ อันดับแรกก็เวลาเราเอาวัตถุที่มีประจุบวกมานะครับลบก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนจานหมดเลย แล้วก็ผลักดันสิ่งที่ตรงข้ามภายในตัวมันก็คือบวกลงมานะครับ แต่โดยรวมนักเรียนก็สังเกตเห็นว่าอิเล็กโทรสโคป แผ่นนี้นะครับ ที่ครูวงนี้ก็คือ ยังเป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่นะครับเพราะว่ามีลบ4ก็ต้องมีบวก4ก็คือกลายเป็น0อยู่ดีนะครับ พอบวกลงมาข้างล่างปุ๊บบวกเหมือนกันปุ๊บมันก็เลยกลางนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่2ก็คือต่อสายดินนะครับต่อสายดิน ก็คือในทางถ้าห้องแลบก็คือเอามือไปแตะนะครับแตะที่จานแต่ว่าสังเกตเห็นว่า ตัวแท่งนี้ยังอยู่นะเพราะว่าจะดึงดูด4ตัวนี้ให้อยู่กับที่อยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออิเล็กตรอนนะครับประจุลบ จากสายดินนะครับขึ้นมาจับกับบวก ที่อยู่ภายในแผ่นนะครับพอบวกกับลบจับกันปุ๊บก็หักล้างกลายเป็นกลางไปนะครับทั้ง4ตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าประจุบวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาสายดินออกนะครับ คอควายนะครับเอาสายดินออก แต่ว่าแท่งนี้ก็ยังอยู่พอเอาสายดินออกปุ๊บ เราก็เอาแท่ง ที่ต้องสงสัยออกด้วย ก็จะทำให้กลายเป็นอิเล็กโทรสโคปที่มีแต่ประจุลบนะครับ เพราะว่าลบ4ตัวเนี่ย หลังจากไม่มีตัวเหนี่ยวนำแล้ว มันก็จะกระจาย ไปทุกส่วนนะครับเท่าๆกันนะครับ แผ่นนี้ก็จะกลางแต่ก็จะกลางน้อยลงนะครับนิดนึงนะครับ ทบทวนนะครับก็เอาบวกมาล่อก่อน ลบจะขึ้นมาบวกจะลงไป ต่อสายดินปุ๊บ ลบจากสายดินลงมาจับนะครับแล้วก็เอาสายดินออก แล้วก็เอาแท่งนี้ออกนะครับ แต่ถ้ากรณีที่นักเรียนเอาประจุลบมาล่อนะครับ ครูลืมบอกนะครับว่า กรณีที่ ถ้าเอาบวกมาล่อนักเรียนจะได้ลบนะครับมันจะได้สิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ แต่ถ้า นักเรียนเอาสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำตอนนี้นะครับอาจจะกด pause วิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาประจุลบมาล่อนะครับ เพื่อให้ได้กลายเป็นประจุบวก ทำคล้ายๆกับข้างบนนะครับ แต่ว่านักเรียนอย่าลืมนะครับว่าตรงขอไข่เนี่ยเวลาเราต่อสายดินนะครับก็คือ สิ่งที่จะออกไปก็คือ ประจุลบนะครับ เพราะว่าลบมันเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะว่า กรณีนี้ลบของนักเรียนจะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับให้นักเรียนลองทำอันนี้นะครับในสรุปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาทบทวนนะครับ โดยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนเรียงขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับ ถ้าต้องการให้อิเล็กโทรสโคป มีประจุบวกนะครับเราต้องเอาลบมาล่อนะครับใช่ไหมเราต้องเอาสิ่งที่ตรงกันข้ามมาล่อก็คือ เราจะเอา ขอไข่ใช่ไหมครับเอาลบมาใกล้ก่อนก็คือขอไข่ หลังจากนั้นเราก็ต้องต่อสายดินใช่ไหมครับ พอต่อเสร็จเราก็ต้องดึงสายดินออกจอจานนะ แล้วก็เราก็ดึงวัตถุมีประจุออกสุดท้ายเลยนะครับ ขอคอจองอนะครับเรียงลำดับตามนี้ ถ้าเป็นประจุบวกก็ถ้าจะทำเป็นประจุลบก็ นะครับ เปลี่ยนกอไก่เป็นขอไข่นะเปลี่ยนขอไข่เป็นกอไก่นะครับ ต่อไปนะครับ ครูจะมาพูดเรื่องใหม่นะครับเอาก็คือเรื่องใหม่นะครับก็คือแรงในธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติแล้วนักฟิสิกส์จะแบ่งแรงออกเป็น4ชนิดนะครับคือ1แรงโน้มถ่วงนะครับ2แรงไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับ3แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน แล้วก็3แรงนิวเคลียร์อย่างแรงแล้วก็4แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนนะครับก็เกี่ยวกับ อยู่ในนิวเคลียสนะครับของอะตอมนะครับ ต่อไปนะครับ ครูจะมาพูดถึงกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้านะครับเหมือนคลิปก่อนหน้านั้นก็เคยพูดไปนิดนึงนะครับ คือกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าคืออะไรนะครับ ก็คือ ประจุไฟฟ้าไม่สามารถสร้างใหม่หรือทำลายได้นะครับ คือมันเกิดจากการ ถ่ายเทนะครับเกิดจากการเปลี่ยนที่นะครับ หรือว่าถ่ายโอนนั่นเองนะครับ ดังนั้นประจุรวมก่อน จะต้องเท่ากับหลังนะครับคือเปลี่ยนยังไงสุดท้ายผลรวมก็ต้องเท่าเดิมตลอดนะครับ ก็คือมันสร้างใหม่ไม่ได้มันทำลายไม่ได้แต่มันเกิดจากการถ่ายเทนะครับ จะยกตัวอย่างนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับก็ตอนแรก A มีประจุ 2บวก2กับลบ2อันนี้ก็บวก2กับลบ2นะ พอมาแตะก็คือการแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับเป็นการ สร้างประจุ พอแตะปุ๊บถ้ามันกลายเป็นแบบนี้ก็แปลว่า ลบมันมาฝั่ง A4 แล้วก็บวกมันมาฝั่ง B4 จะสังเกตเห็นว่ามันผลรวมแล้วมันก็กลายเป็น0ใช่ไหมครับ บวก4กับลบ4มันก็มีเท่าเดิมนะครับ คือมันแค่ย้ายที่นะครับก็คือเนี่ยเรียกว่ากฎอนุรักษ์ ประจุไฟฟ้านะครับ โอเคนะครับต่อไป ครูจะมาพูดเรื่องใหม่นะครับอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของแรงระหว่างประจุไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาทบทวนก่อนนะครับว่า ค่าประจุของอิเล็กตรอนนะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ค่าประจุของอิเล็กตรอนก็มีค่าเท่ากับ ลบ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19นะครับ วิธีการจำเห็นไหมครับว่าเลข 6 ตรงนี้กับเลข 9 ตรงนี้มันจะ กลับด้านกันนะครับถ้าเกิดใครลืมนะครับส่วนมวลก็ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ 31นะครับ ส่วนโปรตอนประจุเท่ากันแต่ว่าเป็นบวก เท่ากันกับอิเล็กตรอนแต่เป็นบวก ส่วน มวลก็เป็น 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 27นะครับก็คือ มากกว่านะครับ หลายเท่าเลยนะครับก็คือ ก็หลักพันเลยนะครับเนี่ย ก็เอามาหารกันนะส่วนนิวตรอนไม่มีประจุนะครับเป็นกลางนะครับนิวตรอน แต่มวลเท่ากับโปรตอนนะครับมวลเท่ากับโปรตอน ต่อไปคุณจะมาพูดถึงสูตรนะครับ สูตรที่เกี่ยวข้องกับแรงระหว่างประจุนะครับ หรือว่ากฎของคูลอมนะครับ กล่าวไว้ว่า เมื่อประจุไฟฟ้า2ตัวนะ อยู่ห่างกัน คือวัตถุ2อันมีประจุอยู่ห่างกันมันจะมีแรงกระทำซึ่งกันและกันเสมอนะครับ ก็คือแปลว่าต่างฝ่ายต่างกระทำกันนะครับ โดยหากประจุชนิดเดียวกันจะผลัก ถ้าต่างจะดูดนะครับ โดยมีสูตรดังนี้ นักเรียนอาจจะเขียน Q เล็กก็ได้ K เป็น K เล็กก็ได้นะครับ R ก็ R เล็กก็ได้นะครับก็คือ F นะครับส่วนใหญ่ครูจะแทนด้วย FK นะครับ F ห้อย K ไป F ห้อย K นะครับ เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R กำลัง2นะครับ Q1 กับ Q2 ก็คือ ประจุ2ตัวนะครับ คือประจุ อันแรกกับอันหลังนะครับ ส่วน R ก็คือระยะห่างจากจุดศูนย์กลางนะครับ ของประจุนะครับ R ไม่ใช่รัศมีนะครับเป็นระยะห่างนะ ส่วนแรง F ก็คือแรงคูลอมนะครับ K คือ9คูณ10กำลัง9นะครับ9บน9ล่างนะครับ K คือค่าคงที่นะครับ ครูจะเน้นสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนระยะห่างเป็นเมตรนะครับระยะห่างระหว่างประจุทั้งสองเป็นเมตร โอเคนักเรียนดูรูปนี้นะครับ ก็ถ้าประจุชนิดเดียวกันแรงก็จะ ผลักกันออกไปด้านข้างนะครับถ้าประจุต่างกันปุ๊บก็จะดูดนะครับ โดยที่2แรงเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือ F1 กับ F2 นี่เท่ากัน นะครับ เรามาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนทบทวนอันเก่านะครับ ถ้าประจุ A B C คือประจุชนิดใดตามลำดับนะครับฝั่งซ้ายมันคือแผ่นบวกนะ ฝั่งขวาคือแผ่นที่มีประจุลบ ดังนั้นถ้า A เข้าหา บวกก็แสดงว่า A เป็นลบนะ B เข้าหา ลบแสดงว่า B เป็นบวก นะครับ A ก็คือเป็นบวกA เป็นลบ B เป็นบวกนะครับ แล้วก็ C เป็นกลางนะครับแสดงว่าตอบข้อ 3 นะครับ ตอบข้อ 3 นะครับ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างนิดนึงนะครับ ลูกพิษ2ลูกแต่ละลูกมีประจุ1ไมโครคูลอมบวก1ไมโครคูลอม เมื่อวางห่างกัน30เซนติเมตรจงหาแรงที่เกิดขึ้นบนลูกพิษนะครับ โอเคนะครับ จากโจทย์นะครับ นักเรียนก็สามารถวาดลูกพิษก็เป็นลูกกลมๆนะครับ2ลูกก็คือเราก็เขียน Q1 เท่ากับ บวก1คูณ10ไมโคร ไมโครมีค่าลบ6นะครับ ส่วนตัวที่2ก็ Q2 นะครับ เท่ากับ บวกเหมือนกันเขาบอกว่าเท่ากันนะ คูลอมนะครับ ไมโครลบ6นะครับวางห่างกันเราก็ต้องนับจากจุดศูนย์กลางของ ลูกพิษนะครับ30เซนติเมตร ก็เป็น เอา100ไปหารนะครับได้ 0.3 เมตรนะครับ เราต้องแปลงให้เรียบร้อยนะครับ จงหาแรง จากสูตรก็ FK เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R กำลัง2 K ค่าคงที่9บน9ล่างนะ Q1 ก็1คูณ10กำลังลบ6นะครับ จริงๆเวลาเรามาแทนเนี่ยเราไม่ต้องเอาบวกหรือลบข้างหน้า Q มาใช้นะครับ เพราะเรารู้ทิศอยู่แล้วเรามาวาดทิศก่อนดีกว่าแรงผลักกัน F1 F2 นะครับสองแรงนี้จะเท่ากันนะครับก็คือ FK นั่นเอง คูณ1คูณ10กำลังลบ6เพราะว่า Q1 กับ Q2 เท่ากัน R ก็ 0.3 ยกกำลัง2 วิธีการนะครับอย่างที่ครูเคยสอนก็เอาตัวเลขมารวมกันก่อน9คูณ1คูณ1ส่วนด้วย 0.3 ยกกำลัง2ส่วนเลขยกกำลังก็แยกไว้นะครับ มันจะได้ชัดเจนนะครับอันนี้คือการแค่จัดกลุ่มนะครับ ต่อไปก็9 0.3 ยกกำลัง2ก็เอา3ยกกำลัง2 3 3กำลัง2ได้9แต่ว่ามันมีจุดอยู่1มันไม่ใช่1มันต้องเป็น2ก็เป็น 0.09 นะครับ คูณเลขยกกำลังคูณกันเอามา บวกกันนะครับ ก็9บวกกับลบ6บวกกับลบ6เขียนด้านข้างนะครับ ก็9ส่วน 0.09 คูณ9ลบ6ได้3 3ลบ6ก็ได้ลบ3นะครับ ส่วนอันนี้วิธีการหารนะอย่างที่ครูเคยบอกคือเลื่อนจุดเราเลื่อนจุดมากี่ครั้งเลื่อนจุดไปข้างหลังหลัง9นะครับ1 2เห็นไหม เราเลื่อนมาที่9 2ครั้งแสดงว่าเราต้องเติม0อยู่ข้างบน2ตัว เราเลื่อนมากี่ครั้งเราก็เติมข้างบน2ตัว9ตัดได้100นะครับ100มันคือ10กำลังอะไร10กำลัง2คูณ10กำลังลบ3ลบ2ลบ3ก็ได้ลบ1นะครับ10กำลังลบ1ก็คือ 0.1 นะครับ นิวตัน โอเคนะครับ สำหรับแค่นี้สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับก็รอพบกันในคลิปถัดไปนะครับ